ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในหน้าเกมของ เก้าสิบเก้า คืนทุกคนนะครับก็อย่าลืมกระแทกไลค์พี่นิดนึงนะครับยินดีกับพี่ด้วยนะครับก็เดินทางมาถึงนะครับคืนที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วทุกคนเย้ <laughs> เออกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่หน่อยนะครับพี่ว่าจะเอา หมื่นห้าพัน นะครับถ้าไฟไม่ดับเน็ตไม่ตัดนะครับก็จะเอาให้มันทะลุ หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน ไปเลยทุกคนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาตอบคำถามของน้องไกเซอร์ก่อนละกันนะครับก็คือถามเข้ามาว่าพี่ใช่พี่นุฟสตอรี่หรือเปล่าครับคำถามนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะจำพี่ไม่ได้นะครับเมื่อก่อนนะครับช่องของพี่ก็คือช่องนูฟสตอรี่นั่นเองนะครับน้องๆเพื่อนๆบางคนนะครับอาจจะจำพี่ไม่ได้นะครับก็เมื่อก่อนนะเป็นแบบนี้ทุกคนจะเป็นชื่อช่องนูฟสตอรี่แล้วก็หน้าหน้าปกช่องจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าบางคนจำพี่ได้นะครับก็จะรู้จักกับพี่นะครับในช่วงที่เดสเรียวเนี่ยกำลังเกิดกำลังดังนั่นเองนะครับตอนนั้นก็ทำคลิปเกี่ยวกับเดสเรียวเป็นจำนวนมากทุกคนนะครับผู้ติดตามส่วนมากของพี่นะครับก็น่าจะมาจากเเกมเดสเรียวนี่แหละนะครับแล้วก็เล่นไปเรื่อยนะครับอะไร crossover นู่นนั่นนี่นะครับเออตามสภาพไปทุกคนคำตอบของน้องไกเซอร์ก็คือใช่ครับก็เมื่อก่อนเป็น Noob Story ใช่ไหมก็ตอนนี้พี่ไม่ noob แล้วนะครับเปลี่ยนมาเป็น Sii Play แล้วนะครับอันนี้ก็ชื่อพี่นั่นเองนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าสิ่งที่เราจะมาพูดถึงนะครับก็คือ gem แดงพวกนี้นั่นเองนี่ครับไอ้พวก gem แดงพวกนี้นะครับมันใช้ทำ อะไรนะครับคำตอบก็คือมันใช้สำหรับการข้ามเวลานั่นเองนะครับจากกลางคืนข้ามเป็นกลางวันนั่นเองทุกคนแล้วเราจะหาจากไหนหายังไงหาให้ได้เยอะๆนะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์พี่นิดนึงนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปแล้วกันทุกคนการที่เราจะมี gem ใช้แบบเหลือเฟือนะครับอันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องดูให้เป็นก่อนนะครับว่าเฮ้ยคืนต่อไปเนี่ยลัทธิจะบุกหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นพวกกวางมานะครับอันนี้สำคัญมากถ้าอยากจะมี gem ใช้แบบเรื่อยๆแบบไม่จำกัดนั่นเองทุกคนอ่ะมาครับและตอนนี้มันก็มืดพอดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคืนนี้มีอะไรบุกหรือเปล่าถ้าคืนนี้มันไม่มีอะไรบุกเนี่ยเดี๋ยวเรากดเครื่องข้ามเวลาเลยทุกคนคืนนี้ปกตินะครับไม่มีอะไรบุกเรากดข้ามไปเลยนะครับใช้หนึ่งเพชรแดงทุกคนหรือว่าเป็นเจมแดงนั่นเองนะครับอ่ะใช้ไปนะครับมันก็จะข้ามจาก กลางคืนนะครับเปลี่ยนเป็นกลางวันให้เราเองนะครับอ่ะก็รอแป๊บนึง ตอนนี้ก็เป็นกลางวันเป็นที่เรียบร้อยทุกคนพอมันขึ้นวันให้เราแล้วนะครับพร้อมด้วยตัวคูณวันนะครับจากนั้นนะครับเห็นไหมมันจะมีตรงนี้ให้เรากดทุกคนข้อมูลนะครับข้อมูลก็กดไป คืนต่อมานะครับมันจะเป็นชนเผ่าบุกนั่นเองทุกคนถ้าหมดจากกลางวันตรงนี้นะครับสามนาทีเนี่ยกลางวันจะเป็นสามนาทีใช่ไหมกลางคืนจะหนึ่งนาทีสามสิบใช่ไหมถ้าหมดจากกลางวันนี้นะครับมันจะเป็นกลางคืนที่มีชนเผ่าบุกนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับกลางคืนที่จะถึงเนี่ยเราจะไม่ข้ามนะครับเราจะไม่ข้ามเพราะว่าอะไรเราจะให้ชนเผ่ามันบุกเว้ยทุกคนเพื่อที่จะสะสมให้มันเป็นกองกองแบบนี้นะครับเห็นไหม เนี่ย สะสมมันเป็นเป็นกองกองแบบนี้ครับพอ gem เราหมดนะครับพอ gem เราหมดเราค่อยไปกวาดล้างมันเพื่อนๆเพราะตอนเนี้ยพี่ก็แบบว่าสะสมไปทำตามนี้นะครับตอนนี้ก็คือแบบว่ารอ gem เราหมดนะครับถ้า gem เราหมดเนี่ยเราค่อยออกไปกวาดล้างพวกนี้นะครับแล้วตอนนี้นะครับ gem เราก็จะหมดแล้วเดี๋ยวเราไปทำการกวาดล้างไอ้พวกนี้เลยดีกว่านะครับดูดีว่าเราจะได้หินแดงมากี่อันนะครับคือตอนเนี้ยหินแดงพี่แม่งเหลือมากนะครับอ่ะเดี๋ยว ให้ดูอีกนะครับเห็นปะไม่อยากจะขิงเลยนะฮะน้องๆจังหวะนี้เห็นปะเยอะจัดนะครับเดี๋ยวรอจังหวะและเวลาที่เหมาะสมก่อนแล้วกันนะครับถ้ามันอยู่ถึงก่อนช่วงอัปเดตเดี๋ยวพี่จะเอาไปใส่เครื่องแล้วก็ข้ามเวลาแบบรัวๆเลยนะจังหวะนี้เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าถ้าพี่ไปจัดการพวกลัทธิพวกนี้นะครับพี่จะได้พวกหินแดงหรือว่าพวกเจมแดงมาเท่าไหร่นั่นเองทุกคนมาทุกคนกองนี้นะครับกองสุดท้ายแล้วน่าจะเป็นกองที่มีอัญมณีตกนะครับอ่ะ สอยเลยทุกคนสอยมันนะครับสอยมันแล้วแม่งเยอะมากนะครับตอนนี้ <laughs> คือเรากองไว้เยอะจัดนะครับ อ่ะน่าจะใช่แหละเออเนี่ยฮะดูดิ ดูดิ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  เห็นไหม อัญมณีทั้งนั้นเลยทุกคน เห็นปะ คุ้มแล้วฮะจังหวะนี้อ่ะเดี๋ยวทำการเก็บนะครับรวบรวมก่อนแล้วมาดูกันว่าเฮ้ย มันได้กี่อันนะครับโอ้โหโคตรเยอะเป็นไง เยอะปะ บอกแล้วฮะทำสูตรนี้นะครับมีใช้เหลือๆนะครับสำหรับตัวเจมแดงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเก็บแล้วก็ไปนับทีเดียวทุกคนนะครับโอเคครับทุกคนหลังจากที่เรากำจัดพวกลัทธิเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับและนี่คือสิ่งที่เราได้ทุกคนนะครับอัญมณีนี่เห็นไหม นะครับห้าสิบ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับทั้งหมดคือยี่สิบเก้าชิ้นทุกคนมันจบแล้วพี่ชายไอ้เหี้ยมึงโอ้โหมึงหลุด <laughs> กูโอ้ my god เกมไอ้เหี้ยมึงแก้กูปะเนี่ย มึงหลุดไอ้เหี้ยโอ้ จบแล้วคลิปนี้ โอ้ my god <laughs> น้ำตากูจะไหลทุกคน แม่งหลุดเฉยเลยนะครับแม่ง error เฉยเลยเกมโอ้โหเกมมึงดีเกินพี่ชายเหี้ยแม่งโอ้โหสิ่งที่ทำมาจบเลยทุกคน โอ้โหแม่งหลุด หลุดหลุดแบบจะๆนะครับหลุดในขณะที่กำลังอัดคลิปสอนนะครับวิธีการ ข้ามเวลาแบบตึงๆทุกคนโอ้โหกูจะรู้อ่ะนี่ตอนนี้เราอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่วะตอนนี้นะครับเราอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ดูก่อน ดูได้ไหม นี่ไง อ่าทุกคนอยู่อันดับที่ยี่สิบเจ็ดนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ยี่สิบเจ็ดนี่ นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด วันทุกคนโอ้โห คือแม่งน่าเกลียดมากนะครับอยู่ดีๆแม่งก็หลุดเลยทุกคนโอ้โหสภาพสิ่งที่ทำมาคือแบบ หมดกันทุกคนหมดแล้วจบแล้วจังหวะนี้ โอ้ย นะครับ โอเคครับทุกคนนะครับในเมื่อมันหลุดไปแล้วนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับก็ต้องทำใจนะครับจังหวะนี้ได้อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับตอนนี้เออแอบเสียใจอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวหินแดงกันต่อทุกคนอ่ะก็คือนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้หินแดงเนี่ยไอตัวเจมแดงใช้แบบเรื่อยๆนะครับก็ทำตามนี้ทุกคนก็คือให้ดูนะครับว่าคืนนี้ลัทธิมาบุกหรือเปล่าถ้าลัทธิมาบุกก็อย่าใช้นะครับอย่าใช้เครื่องข้ามเวลาเราจะไปใช้เครื่องข้ามเวลาก็ต่อเมื่อในคืนที่มีกวางแดงในคืนที่ไม่มีพวกลัทธิมาบุกนั่นเองนะครับก็เก็บสะสมพวกลัทธิไปเรื่อยๆทุกคนเมื่อมันเยอะพอสมควรนะครับหรือว่าเพื่อนๆมองว่าเฮ้ยควรออกไปเคลียร์ได้แล้วนะก็ออกไปเคลียร์เพื่อที่จะเก็บเจมแดงมานั่นเองทุกคนนะครับประมาณนั้นเราก็จะได้ตัวเจมแดงมาใช้แบบเรื่อยๆแล้วนะครับมันช่วยได้เยอะเลยทุกคนแต่ถ้าใครรีบนะครับเก็บไปทำไมกดใช้ใช้ให้หมดไปเลยนะครับแบบนั้นก็ทำได้ทุกคนอย่างพี่เนี่ยไม่คิดว่ามันจะหลุดนะครับถ้ารู้ว่ามันจะหลุดพี่กดรัวๆไปแล้วกดใช้ไปแล้วนะครับไม่ดองแล้วจังหวะนี้ <laughs> แล้วก็ไอตัวเจมแดงนะครับหาได้จากไหนบ้างนะครับสามารถหาได้จาก dungeon ทุกคนนะครับตัว dungeon เนี่ยถ้าเราผ่าน dungeon แล้วนะครับไปเปิดกล่องแดงแล้วนะครับในห้องนั้นอ่ะมันจะมีเจมแดงให้สองเม็ดนะครับต่อหนึ่งรอบแล้วก็หาได้จากพวกลัทธิที่มาบุกฐานเรานะครับสามารถเปิดจากกล่องได้ด้วยนะครับแล้วก็หาได้จากพวกลัทธิที่อยู่ตาม map เนาะประมาณนั้นแล้วก็จะอยู่ในปราสาทน้ำแข็งด้วยนะครับก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับตัวเจมแดงนะครับมันเป็นไอเทมสำคัญนะครับสำหรับการที่ทุกคนเนี่ยจะเร่งเอาคืนนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากๆเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่ว่ามันช่วยได้เยอะนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยอยากได้คืนเร็วๆว่ะอยากได้ห้าร้อยคืนเร็วๆอยากได้พันคืนเร็วๆนะครับอยากได้ สองพัน สามพัน คืนเร็วๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญจริงๆทุกคนก็เท่าที่ได้มานะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด วันเนี่ยก็ได้จากตัวข้ามเวลาด้วยนะครับก็คือแบบลองผิดลองถูกมานะครับก็สูตรนี้ถือว่าโอเคเลยทุกคนนะครับก็คลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์พี่นิดหนึ่งทุกคนนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ